ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันนะครับ อยู่กับ Fujitsu นะครับ นี่ครับ Fujitsu เป็นแท็บเล็ต Arrow นะครับ Q506 นะครับ ME นี่คือแท็บเล็ตนะครับ ราคาประหยัดนะครับ สั่งซื้อจาก Lazada นะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ลง Windows 10 นะครับตัวนี้ Windows 10 นะครับ หน่วยความจำนะครับเป็น SSD 128 GB นะครับ แล้วก็ RAM 4 GB นะครับ ก็ แถมปากกาด้วยนะครับนี่ปากกา จิ้มสัมผัสได้เลยนะครับ นี่ เราดูสเปค คลิกเข้าไปเลยครับสัมผัสก็ได้นะครับเป็น Multi-touch screen นะครับ เป็นอะตอม Q506 นะครับ นี่ ก็ซื้อเอามา เรียนออนไลน์นะครับสอนออนไลน์ด้วยนะครับดูหนังฟังเพลง คาราโอเกะได้หมดเลยนะครับตัวนี้หรือจะทำงาน ออฟฟิศนะครับ ประชุมนะครับออนไลน์นะครับ Zoom ดู YouTube ดูหนัง ผมลง SketchUp ด้วยนะครับ ลอง ติดตั้ง SketchUp ไว้ด้วยนะครับตัวนี้เอาไว้ออกแบบ หน้างานนะครับถือง่าย ก็ความเร็วก็ ใช้ได้ครับผมติดตั้ง SketchUp 2022 ครับ นะครับรอสักครู่หนึ่ง แบตเตอรี่ในตัวครับ แบตเตอรี่ทดสอบแล้วได้นานครับประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับ ผมลองดูแล้วนะครับ เปิดเครื่อง ไว้ตลอดนะครับ ที่สำคัญนะครับแถมเคสด้วยนะครับเคส มากับเคสฟูจิสึอย่างดีนะครับเป็นฝาปิดนะครับตรงนี้ นะครับปิดฝานะครับ เคสอย่างดีเลยนะครับ คุณภาพ พรีเมียมเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ เปิดเข้าไปครับนี่ก็จะเข้า SketchUp นะครับ แตะก็ได้นะครับ เป็น Windows 10 เลยนะครับ Windows 10 นี่ เจ๋งมากเลยนะครับเป็นแท็บเล็ตที่เจ๋งมากนะครับ จริงๆแล้วมันมีพอร์ตมีคีย์บอร์ดด้วยนะครับคีย์บอร์ดไม่ได้สั่งเอานะครับ เนี่ยครับจุดเชื่อม dock นะครับ ชาร์จไฟก็ได้นะครับซื้ออุปกรณ์เพิ่มเอานะครับ แต่คีย์บอร์ดไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ผมต้องการที่จะถืออย่างนี้ง่ายสะดวกดีเหมือน iPad แถมปากกาด้วยนะครับ ราคา 3,900 บาทนะครับ นี่ ออกแบบง่ายๆครับ ใครที่สนใจที่จะออกแบบต่างๆ เดี๋ยวนะ คำสั่งนะครับ เขียนแบบเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ นี่ ออกแบบสเก็ตต่างๆนะครับ ง่ายเลยนะครับ เทสีใส่เหมือนในคอมพิวเตอร์เด๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ ใส่สีเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เละเลยนะครับ ไม้หน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เหมือนใน คอมพิวเตอร์ครับ นี่ใช้งานง่ายเหมือนในคอมพิวเตอร์ ถ้าจะซูมครับก็ นิ้วครับ ซูมได้เลย มือก็ได้นะครับ ตัวนี้มือก็ได้ ง่ายเลยนะครับ แท็บเล็ต Arrow Tab มีกล้องหน้าด้วยนะครับ เปิดกล้องหน้าก็ใช้ตัวนี้ครับ มีกล้องมาด้วย ติดตั้ง Windows 10 มาด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะ ติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ ฟิล์มด้านนะครับ นี่คือกล้องหน้าครับ ขนาด 5 ล้านพิกเซล นี่กล้องหน้าสลับกล้องได้ เดี๋ยวขออภัยนะครับ แต่งตัวไม่ดีเท่าไหร่วันนี้นะครับ เอากล้องหน้านี่แหละนะครับ ก็ถ่ายรูปแชะเข้าไปนี่นะครับ ได้หมดเลยครับ นี่คือข้อดีของ เจ้าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ใช้ปากกาวาดเขียนได้เลยนะครับ เปิด Word ได้นะครับ นี่ พิมพ์งาน ดูข้อสอบดูสิ อ๋อเปิดงานไม่ได้เพราะว่าต้องต่อHDMI ไอ้ต่อแฟลชไดรฟ์เมื่อกี้ครับ งานอยู่ในแฟลชไดรฟ์ ก็สามารถพิมพ์งานได้ครับ ปกติครับ เปิดคีย์บอร์ดครับตรงนี้ครับ นี่คีย์บอร์ด ก็มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ เปลี่ยนภาษาได้นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ สัมผัสไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บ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 ลื่นดีนะครับลื่นดีเลยปึ๊บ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  พิมพ์งานได้สบายเลยนะครับ เหมาะ ถ้าใครจะติดตั้งออฟฟิศใหม่ ก็เหมือนคอมพิวเตอร์เด๊ะๆเลยนะครับ ติดตั้งใหม่ได้เลย นี่เขาติดมา ด้วยนี่ก็เอาไปปรับนิดนึงนะครับ ดูสเปคครับ คลิกค้างไว้นะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์ครับ Property ครับ ดูสเปคครับ เปคนี่ก็จะเป็น device name นะครับ ตั้งมาตามนี้เขาตั้งมาอย่างนี้นะครับ CPU ครับ Intel Atom นะครับ X5 รหัส Z8500 นะครับ วิ่งที่ความเร็ว 1.4 GHz นะครับ นี่ RAM 4 GB นะครับ เป็น DDR3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีทัชสกรีน Windows 10 ตามนี้ครับ นี่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อัปเดต Windows เรียบร้อยนะครับ เป็นเวอร์ชัน 21 S2 นะครับ 21 S2 Windows 10 Pro นะครับ อัปเดตเมื่อคืนนี้นะ ที่ผมชอบที่สุดนะครับ คือมันติดตั้ง SketchUp ได้ด้วยนะครับ เป็นเหมือน Windows ขนาดเล็กเลยนะครับ ตัวนี้ไปดูพอร์ตนะครับ พอร์ตต่างๆกัน นี่ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีแกะออกก่อนนะครับ ใช้เล็บแกะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นUSB 2 พอร์ตนะครับ USB 3.0 แล้วก็ USB 2.0 นะครับ มีหูฟังด้วยนะครับ มีพอร์ต HDMI mini HDMI นะครับ ต่อออกจอใหญ่ได้สบายเลยนะครับ อะไรอีกครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ ฝั่งทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ปากกานะครับ ตรงนี้ปากกา นี่ปากกา ที่เก็บปากกานะครับ ก็ปากกาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีที่กดด้วย เป็นที่กดจิ้มนะครับ ปุ่มปิด power นะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้เพิ่มลดเสียง และตัวนี้ก็ต้องแกะออกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่อะไรบ้างครับ เป็นช่องใส่ซิมนะครับ ซิม แล้วก็ SD card นะครับ เพิ่มเติมได้ นี่ลำโพงสองข้างเลยครับ เสียงก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับนี่กล้องหลังดู5 ล้านพิกเซลนะครับ มีแฟลชมีไมค์เดี๋ยวจะเอาออกจากเคสให้ดูนะครับ ตัวนี้เขาแถมเคสด้วยนะครับ ไปดู YouTube ก่อนนะครับ มี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi นี่ก็2 GHz แล้วก็5 GHz ได้เลยนะครับนี่ครับ5 จิก 2.4 จิก เชื่อม 5.5 GHz เป็นไงครับ ก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ เปลี่ยนภาษาปึ๊บปึ๊บEnter เลยนะครับ Next เลยก็ได้ โอเค เชื่อมต่อได้ เข้า YouTube ได้เลยครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เล็ก ความเร็วก็พอใช้ได้ครับ นี่ ไปที่ช่อง ตัวเองดีกว่า เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์นะครับ พิมพ์นะครับ ทดสอบเลยนะครับ ปึ๊บ ช่องครูอาธร นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ นะครับ ก็จะ ทำ เล่นๆนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปึ๊บไปเรื่อยนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เร็วอยู่ เร็วอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ไปฟังลูกเสือกัน มีโฆษณาเลย นี่คือแท็บเล็ตนะครับ Arrow Tab นะครับ ก็พกพาง่ายครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะถอดเคสให้ดูครับ นี่ก็จะเป็นเคส ฟูจิสึแท้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นมือสองนะครับ มาจากไชน่าเลยนะครับ ตัวนี้ คุณภาพดีนะครับ มีฝาปิดอย่างดีครับ ตัวนี้ครับ ก็ สวยงามครับ มี ที่ล็อกด้วยนะครับ คุณภาพโอเคเลยนะครับ ดีกว่าไปซื้อของเป็นหมื่น นะครับ เครื่องราคา 3,000 กว่าบาทนี่ก็ถือว่า ใช้งานคุ้มค่าเลยนะครับ ตัวนี้นี่คือเคส ที่แถมมากับเครื่องนะครับ มีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ ขนาด 12 โวลต์นะครับ กี่แอมป์ จะเป็นกี่แอมป์นะครับ ซูมเข้าไปดูสิ1 แอมป์ 3 แอมป์ครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์ครับ นี่ อะแดปเตอร์ครับ ตัวเครื่องเมื่อเอาออกจาก เคสแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีสายคล้องนะครับให้ด้วยนะครับ Atom X5 นะครับ น่าจะเป็น 4 core 4 thread กล้องหลังนะครับ กล้องหลังขนาด5 เมก 5 พิกเซล 5 เมกนั่นแหละ สัญลักษณ์ตัวนี้ครับ โลโก้สวยงามครับ เป็นของมือสองนะครับ ย้ำ2มือสอง นี่ครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อตามร้านนี้นะครับ www อะไรครับ comd2u.com มาพร้อมกับ Windows 10 Pro นะครับ ดูสเปคคร่าวๆ ด้านหลังอย่างนี้นะครับ Arrow Tab Model Q506 นะครับ Made in Japan มาจาก Japan นะครับเป็นของมือสองนะครับประมูลมา น่าจะเป็นของประมูลนั่นแหละนะครับ สภาพ เกือบ 100% เลยนะครับนี่ เสียอย่างเดียวไม่ได้คีย์บอร์ดมาด้วยนะครับไม่เป็นไรครับมีช่อง USB อยู่นะครับ ก็ต่อคีย์บอร์ดนอกได้นะครับ เดี๋ยวจะลองต่อ Hard Disk เข้าไปดูนะครับ ครับตัวนี้เราก็ต่อ Hard Disk นะครับขนาด1เทราไบต์นะครับ เข้าไปที่พอร์ต USB 3.0 นะครับ เข้าไปที่ My Computer ครับ ดับเบิลคลิกครับ นี่ครับเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะครับ นี่มี มองเห็นชัดเจนเลยนะครับตัวนี้1เทราไบต์ครับเข้าไปดูครับ เดี๋ยวจะลอง เล่นโปรแกรม ต่างๆดูนะครับลองคาราโอเกะดู ว่าจะเล่นได้ไหมครับ ขออภัยนะครับมืออาจจะ ดำหน่อยครับเพราะซ่อมปรินเตอร์ เมื่อกี้ ตัวนี้เป็น picture นะครับ ปึ๊บ นี่ที่แถมมานะครับโปรแกรม นะครับเป็น รุ่นเก่าแล้วล่ะคาราโอเกะตัวนี้ ในโปรแกรมอ่านแล้วนะครับ ใช้ปากกาดีกว่า มีปากกาแล้วนะครับ ติดตั้งเปิดได้เลยครับ สักครู่นะครับมาแล้ว ได้ไหม ทดลองสดๆเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่เอาได้จริงๆด้วยนะครับ เปิดคีย์บอร์ดมาแล้วนะครับ เพลงอะไรดี เพลงอะไรดี ทดสอบก็แล้วกัน Enter เลยครับเพลงอะไรไม่รู้ ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ตั้งค่า แตะค้างไว้นะครับ ตัวเลือกไป เลือก sound font ดูซิ sound font ก็จะอยู่ ที่ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ไงล่ะ มันเล็กครับ มองไม่ค่อยเห็น มันสุดยอดจริงๆครับ หาคาราโอเกะนะครับ หา soundfont ก่อน น่าจะอยู่นี่ไหม soundfont soundfont ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ไม่มี soundfont เอาใหม่ ปึ๊บ soundfont ไปไหนหมดเนาะ เจอแล้วครับ soundfont นี้ดู ติ๊กไว้นะครับ เลือก soundfont นะครับ เสียงออกเป็น soundfont โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เหมือนคอมพิวเตอร์เด๊ะๆเลยนะครับ อ้าว ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะออกจากโปรแกรมก็นี่คลิกค้างไว้ก็ออกได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังอยู่เยอะอยู่นะครับ ดู เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือ 91% นี่ 91% นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รีวิวของที่ซื้อมาเฉยๆนะครับ เพื่อ เพื่อนๆหรือท่านอื่นสนใจนะครับ ก็ลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานนะครับ ราคาถูกๆนะครับ 3,000 กว่าบาทคุ้มค่ามากครับ เอาไว้เรียน ไว้เล่นเกม ดูหนังฟังเพลงนะครับ เล็กๆน้อยๆบอกก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามรับชม